สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โมนาจะพาเพื่อนๆมาเปิดวาร์ปโรงแรมสุดปังที่พัทยานะคะ โรงแรมนี้ชื่อว่า Cross Vibe Pattaya Seaphere นะคะ โรงแรมนี้อยู่ในเครือของ Cross Hotel โรงแรมนี้ถึงจะไม่ติดหาดแต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ สามารถเดินไปที่หาดได้นะคะ แล้วก็หาได้ไม่ยากนะคะ โรงแรมนี้ตั้งอยู่ที่บางเสร่บริเวณหาดบ้านอำเภอนะคะ จุดเด่นของโรงแรมนี้นะคะ มี rooftop ที่เห็นวิวทะเล พร้อมกับ infinity pool นะคะ ที่ทุกคนใครๆมาก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ เดี๋ยวโมนาจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมของโรงแรมนะคะ
คอช
เชี่ยวชาญวิชาแพทย์
สเฟียร์น่ะ
จงไปดูอาการของไทช่างหวังว่าเป็นเช่นไร
อันนี้อีกอันนึงจอดรถตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวนะเออ อันนี้แหละ เข้าลานจอดรถน่าจะอยู่ตรงไหนไม่รู้
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ
ถามรปภก่อน
จะมีป้ายด้านหน้าบอกนะคะ
เจอป้ายแล้วโอเค
Cross Vibe Pattaya Seaphere
เยื่อบุในปากมีเลือดคลั่งเหงือกแห้ง
แล้วก็นี่ที่ลานจอดรถนะคะ
จอดรถตรงนี้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
กิโลหนึ่งพอดี นี่ ตูดเข้า ใช่ มีที่จอดรถชั้นเดียวนะคะ แต่เราขึ้นลิฟต์ไป
เดี๋ยวโมนาขอจอดรถก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเช็คอิน
ปิดแล้ว
นี่คือด้านหน้าโรงแรมนะคะ จะออกแบบคล้ายๆกับคอนโดนะคะ จะมีความทันสมัยสไตล์มินิมอลนะคะ ตรงกลางก็คือลานจอดรถที่โมนาไปจอดเมื่อสักครู่นะคะ โรงแรมนี้นะคะก็สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาพักได้นะคะ
เออใช่ใช่ใช่เขาไม่ได้เรียกหมานะแกเขาเรียกลูก
ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่ 500 บาทนะคะ
เดี๋ยวไป606ค่ะ
606ค่ะอ๋อมันมี8ชั้น
เอาทำไมไม่ปิดล่ะ ปิดจิ
เดี๋ยวมันก็ปิดเอง
อ๋อเออเอาค่ะ เปลี่ยนโรงแรมแล้วนะคะ เจอน้องหมาห้างต้องเรียกลูกจริงไปเปิดคีย์การ์ดดูที่แกนะดูว่าอุยเอง
606
นี่นะคะ โอ้โห เป็นกองขยะไม่ดีเลยค่ะ นี่เราเปลี่ยน ขวาค่ะ ขวาค่ะคุณ
606เนี่ย
อ้าวจริงเหรอ เออ ดีว่ะ ปิดก่อนนะคะ ฉันบอกว่ามันอยู่ไม่ได้
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องพักแล้วนะคะ ห้องพักที่นี่จะคล้ายๆคอนโดนะคะจะแบ่งโซนชัดเจน
นี่นะคะ คุณอยู่ส่วนตัวของคุณเลยค่ะ เพราะดิฉันต้องดูทีวี
แยกโซนห้องนั่งเล่น ห้องนอนแล้วก็ห้องครัวออกจากกันนะคะ
นี่ค่ะ พังไหมเนี่ย
เขาจะมีฉากกั้น
แต่ว่าเลื่อนได้เท่านี้แล้วค่ะเดี๋ยวมันจะพัง
ไม่ มันต้องเลื่อนได้อีกสิ
นี่ค่ะ คุณอยู่ของคุณอย่างนี้เลยค่ะอีฉันไม่กวน ฉันไม่อยู่ตรงนั้น คุณอัดเสียงไม่เงียบ อย่าไปเรียกหมาว่าหมาลูกนี่ยังไม่ได้เสียบคีย์การ์ด เดี๋ยวไปเอา welcome drink เขาหรอกเราไปกินข้าวนะ
มาดูตู้เย็นนะคะว่ามีอะไรบ้าง
อยู่ก่อน
โอ้
เสียตังค์เขาบอกอยู่ ที่นี่มีเพิ่งออกไปแน่เลย จริงๆแล้วบ่าย 3เนี่ย ก็ลองมา
และนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ
สมอง
แยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ
มีอะไรตรงนี้มองไม่เห็นเลย
ราคาห้องที่โมนาอยู่นะคะ 1,800 บาทนะคะ
โอ้มีมากเลยเหรอ เนี่ยมันมีที่ทำครัวคือ โอ้นี่ไงที่วางกระเป๋า ไปเช็ด มีเหล้ามีเหล้า
อ๋อมีสบู่มีแชมพูอยู่
ตรงนั้นเปิดได้ไหมนะมันมืดไป
นี่ก็อ่างล้างหน้านะคะ
ได้
ก็จะมีพวก สบู่แปรงสีฟันยาสีฟันให้นะคะ
เปิดอัตโนมัติ
มีอะไรมีไมโครเวฟ มีเตา
เออมันต่างจากที่ Holiday Inn ตรงเออเหมือน
เหมือนบ้าน แล้วก็
คอนโดเหมือนคอนโด มีเหล้าทุกอย่าง แต่ว่าเสียตังค์
อันนี้อะไรอู้แต่
เปิดได้ เปิดไม่ได้
อันนี้อะไรวะ
อุ้ยก็ถ้วยชามไงเปิดไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่
เนี่ยมันจะเป็น อ๋อเตาดูดกิน ทำอาหารได้เนี่ยมีช้อนมีแก้วไวน์ ทำอาหารกินได้
วันนี้เราต้องน่าจะต้องกินไวน์นะคะ อ่างล้างจานเหมือนแบบ คอนโด
เออมันคอนโดย่อมๆเนี่ยที่ตากผ้าก็มี
คอนโดเล็ก
ห้องเล็กเกินไปนะแต่ก็เป็นร้านเหมือนกันไม่ต้องปิดแค่นั้นแหละเก็บปิดหมด แอร์มันเปิดอัตโนมัติเลย
ๆ Good
โอ้เย็นอยู่ โอเคไม่ต้องไปปรับอะไรมัน
นู่นนะคะทะเล
20 องศาอยู่แถวนี้โอเค ไหนทะเล เออว่ามองเห็นทะเลจริงๆด้วยนึกว่าไม่เห็นตรงเนี้ย
นู่นนะคะทะเล
เออเห็นอยู่เนี่ยเอว่าจะเห็นเขารีวิวเดินไปทะเลเนี่ยหาดตรงเนี้ยสวยเนี่ยเขาเดินไปตรงหินนะจัน
เนี่ย เราสามารถเดินไปได้นะคะ
นี่เดินไปกันหินตรงนั้นเดินได้ ก็คนไปทำคลิปเขาก็ไปถ่ายรูปตรงนั้น
ตอนนี้โมนาก็มาอยู่ที่ชั้น 8 ของโรงแรมแล้วนะคะ นี่คือไฮไลท์ของโรงแรมนี้นะคะสระว่ายน้ำแบบ Infinity Pool นะคะ ที่สามารถมองเห็น วิวทะเลแบบอลังการมากนะคะ มองเห็นแบบพาโนรามานะคะ เป็นที่ที่ใครๆที่อยากจะอัพรูปลงโซเชียลก็จะมาที่มุมนี้นะคะ แต่ว่าสระว่ายน้ำก็จะเล็กไปนิดนึงนะคะ เรามาพักที่โรงแรมนี้นะคะ เขาจะมี welcome drink ให้ดื่มนะคะ ตอนนี้ก็คือ Mona จะมาดื่ม welcome drink นะคะ ข้างบนนี้ลมค่อนข้างแรงมากเลยนะคะ ก็ นี่ค่ะวิวต่างๆนะคะ นี่คือห้องอาหารที่ตอนเช้าที่เราต้องมาทานนะคะ
โอ้สว่างมาก
ยืนบังให้หน่อยดิ
เดี๋ยวลองซื้อมานะ ไม่รู้ อันนี้มันต้องซูมมันต้องซูมต้องซูม
นี่นะคะ welcome drink ของเรา
โอ้เมื่อกี้ก็ดีๆอยู่แล้ว ใช่เปลี่ยนไปอีก
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ที่ Cross Vibe Pattaya Seaphere นะคะ นอกจากจะมีสระว่ายน้ำแบบ infinity pool แล้วนะคะ เดินขึ้นไปชั้นบนนะคะ ก็จะมีSky Vibe rooftop นะคะ ด้านบน ด้านบนนี้นะคะ เขาก็จะจัดมุมไว้ให้เรานั่งชิลๆนะคะ นั่งดูวิวทะเลแล้วก็นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าใครจะสั่งเครื่องดื่มมาทานก็ได้นะคะ มาดื่มก็ได้แล้วก็ จะสามารถ สั่งชาบูนะคะ จะมีบุฟเฟ่ชาบู ขึ้นมาข้างบนนะคะ มาทานที่โต๊ะนี้ได้
Windows open, breezes flow. City hums a gentle glow. Coffee brewing in the air. Morning whispers everywhere. Life on sidewalk slowly streams. Eyes half open, chasing dreams. Echo soft from distant streets. Tick-tock rhythm, heart repeats. Pure chill vibes, just let it be. Floating on this easy sea. Simpler moments set us free. Lost in all the lo-fi glee. Raindrops tapping, whispered sound. Lazy clouds just drift around. Wonder wanders through my mind. Peaceful feelings intertwined. Watch the skyline paint the dawn. Peaceful days are always long. Tune into the soothing flow. Ride the waves and let it go. Pure chill vibes, just let it be. Floating on this easy sea. Simpler moments set us free. Lost in all the lo-fi glee. Life on sidewalk slowly Streams. Eyes half open, chasing dreams. Echo soft from distant streets. Tick tock rhythm, heart repeats. Pure chill vibes, just let it be.
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าของอีกวันนะคะ ตอนนี้โมนาก็อยู่ที่ชายหาดบางเสร่นะคะ เป็นชายหาดที่เงียบมากเลยนะคะ ไม่ค่อยพลุกพล่านเหมือนที่ชายหาดของพัทยานะคะ ใครๆที่จะมาอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติเต็มๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเดินมาได้จากโรงแรมนะคะ ไม่ไกลมาก หาดสวยมากเลยนะคะ
Through my mind, peaceful feelings intertwined.
ขอบอกเลยนะคะเพื่อนๆว่าชายหาดตรงนี้สงบมากจริงๆนะคะ ถ้าใครจะมานะคะก็คือมาเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปมาสัมผัสบรรยากาศได้นะคะ ถ่ายรูปแบบไม่เขินเลยนะคะ เพราะไม่มีใครเลย ตอนนี้โมนาพาทุกคนมาอยู่ที่ชั้น 8 แล้วนะคะ ห้องอาหารที่ชั้น 8 ตรงที่สระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีทั้งอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่เมนูของเขาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ มีให้เราเลือกทานได้ทั้งอาหารสไตล์อเมริกันแล้วก็ไทยสไตล์นะคะ สามารถเดินตักเดิน เลือกอาหารที่เราชอบได้เลยนะคะ รวมทั้งมีทั้งขนมปังแล้วก็พวกสลัดนะคะ นี่ก็จะเป็นสลัดนะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะ น้ำต่างๆ แล้วก็น้ำผลไม้นะคะ มุมทางโน้นก็จะเป็นชากาแฟนะคะ อาหารเช้าของที่นี่นะคะ เขาจะให้เราเลือกจานหลักได้คนละ1จานนะคะ นี่ที่โมนาเลือกมานะคะ แซลมอนนะคะแล้วก็ของน้องเลือกมาก็จะเป็นข้าวผัดเนื้อไข่ดาวนะคะ
แต่เอาทิชชู่ให้พี่ด้วยนะ
ได้คนละแค่1จานเท่านั้นนะคะ ส่วนบุฟเฟ่ต์ก็คือสามารถตักทานได้จนกว่าเราจะอิ่มนะคะ
ข้าวผัดกับขนมปังก็พอ แต่ไม่กิน
นี่คือสลัดนะคะ น้ำสลัดเขาอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ ผักครอสก็อร่อยดีนะคะ สดดี
อืมอร่อย อืม
อืม
อืม เขาชอบไม่รู้จักชมเชยคนอื่นบ้างเลยไหนบอกพลังบวกเราต้องชมเชยตัวเองตื่นเช้ามาเราต้องชมว่าเราสวย
ชมตัวเองไงชมแล้ว
โอ้ น้ำตาลไหม เป็นสลัดน่ากินจัง มันก็กินแต่ข้าวโพดอะไร
อืม
กรุณาคุณผัดกับวุ้นเส้นค่ะ โอ้น่ากินมากเลย
หนึ่งเมนูที่แนะนำนะคะข้าวต้มปลา นี่คือถ้วยที่2แล้วนะคะ ขอบอกว่าอร่อยมาก
มันไม่เอาผลไม้มาให้มันย่อย
แล้วก็แซลมอนเมื่อกี้ก็อร่อยมากเลยนะคะ เนื้อแซลมอนละลายในปากเลย
ๆข้าวผัดกะเพรา
อาหารอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะแต่ว่าก็อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
ใส่กวนพร้อมแซลมอนอ่ะพี่ให้น้องมากิน
ที่โมนาหมายถึงว่าที่โมนาเอามานะคะ
เดี๋ยวหยุด
สำหรับข้อเสียของที่นี่ตอนที่โมนามาพักนะคะ ห้องที่โมนาอยู่เลยก็คือ ฝักบัวใช้การไม่ได้นะคะ แล้วก็ rain shower น้ำไหลเบามากนะคะ เพราะว่าตรงข้างๆมันแตกนะคะ กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็คือกลางคืน ขี้เกียจย้ายห้องนะคะ ก็เลยทนอยู่ไปก่อน สำหรับคลิปนี้นะคะ โมนาก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วน ความคิดเห็นของโรงแรมเกี่ยวกับโรงแรมนี้นะคะ ก็ โดยทั่วไปพนักงานก็ต้อนรับเราดีนะคะ แต่ว่า คุ้มกับที่เราจ่ายไปไหมโมนาคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Windows open, breezes flow.